มีอัดเสียงเลย
เอาใหม่พอแล้วเปิดจ๋ากดใหม่ดิมันดับไปแล้ว เอาแล้วต่อแล้วพอ เอาพอแล้วใส่หัวแล้ว เอาพอดีมึนละคือแล้ว
เอาใหม่สิ
เอาใหม่แล้วใส่หัวใหม่แล้ว ใส่หัวแล้วใส่หัวเลย
ใส่อยู่ใส่อยู่ใส่อยู่
ยังคงใส่ต่อ
ยังใส่อยู่
สนุกยายสนุกเอาเพลงหมดแล้วเร็ว
อ่ะใส่สิใส่สิ
แล้ว
เอาใหม่สิ
เอาใหม่แล้วใส่หัวใหม่แล้ว ใส่หัวแล้วใส่หัวเลย
ใส่อยู่ใส่อยู่ใส่อยู่
ยังคงใส่ต่อ
ยังใส่อยู่
สนุกยายสนุกเอาเพลงหมดแล้วเร็ว
อ่ะใส่สิใส่สิ
มีอัดเสียงเลย
เอาใหม่พอแล้วเปิดจ๋ากดใหม่ดิมันดับไปแล้ว เอาแล้วต่อแล้วพอ เอาพอแล้วใส่หัวแล้ว เอาพอดีมึนละ